Listener สวัสดีค่ะ มาเดี๋ยวเรามาดูเคสนี้กัน อันนี้เป็นหนองนิดหน่อย อันนี้ลูกค้าประจำเราไหม
คนไหน
คนนี้
เหรอคะ
ใช่ไหม
ไม่ไม่รู้อ่ะ
หรือว่าเพิ่งมา อันนี้ลูกค้าตัดมาเองหรือเปล่าคะ ขอค่าเชิญ กิ่งอ่า กิ่งทำแบบในแนวแบบ
นี่เหรอแนวไหน
ถ้าจะขยับก็หยุดตรงนี้ไว้ก่อนนะ
มันไม่โฟกัสอ่ะ
ที่โทรมา ไม่รู้อะโทรมาเหรอ
อืม โอ้คนเมื่อวาน
ไม่ใช่ไม่ใช่ อ๋อ ที่นัดไว้ห้าโมงใช่ไหมที่บีว่า ตัดเล็บกุดเลยอะ เป็นน้องเนาะอืม ชัดไหม ชัดไหม ถ้าไม่ชัดแตะดีๆนะ อย่าให้มันเบลอนะ ตัดไม่ได้เลยอะ กุดมาก ฮะ ดูข้างในหน่อย เจ็บตรงนี้ไหมคะ อันนี้น่าจะตัดแผลลึก มันก็เลยเป็นแผลตรงนี้นิดนึง เจอแล้ว ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด ขอตัดข้างเล็บนิดนึงนะคะ เออหนองแตกจริง แก้วแก้วแก้วสำลีให้พี่หน่อย น้องแตกน้องแตก
ถ้าเลือดออกนี่คือเรียกพี่หนิงมาเลยนะ
<laughs> ไม่น่าจะเลือดหรอก
ถ้าเป็นหนองมันตัดง่ายกว่าเหรอคะ
ถ้าหนองมันก็โอเคกว่าแต่ถ้าเลือดเลยอ่ะมันมองไม่เห็น อืม จะตัดมากุดมาก
ขัด ตะเบทรงแล้วก็ขัดบัฟให้หน่อย
วันนี้ก็ครบไหม
ไม่ครบ บอส ลูกค้า
<laughs> ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
ให้ลูกค้าห้าโมงใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
ตอนนี้กี่โมง
หึ
ลูกค้าใหม่ใช่ไหมตกลง
ที่เราโทรมาเมื่อวาน พี่ที่พี่โทรมาเมื่อวานใช่ไหมคะ ถ้าไม่ใช่นี่ฮาเลยนะ
ชวนลูกค้าคุยอีก
หึ
ชวนลูกค้าคุยอีก
เอาเอาสี่นิ้วนี้ออกมาก่อนได้ไหม มันบังกล้องไหม
ลูกค้าบอกไม่คุยแล้ว
ลูกค้ากินเผ็ดหรือเปล่า
มีเสียงไหมมีเสียงไหม ชวนลูกค้าคุยอีก
มีอะไรจะคุยกับหนูไหม <laughs> คุยได้นะ
ไอ
ช่างร้านเราฉีดฉีดยาทุกคนแล้ว
ฉีดวัคซีนแล้ว
ไม่กัดค่ะ ใช่
เผ็ดเหรอ่ะ
ไปแอบกินลูกชิ้นตัวเล็กว่าพี่วีกินได้ด้วยเหรอพี่วีไปแอบกินทำไม ว่ากินได้แล้วบอสผู้ชายไม่ให้กินน่ะ
<laughs>
ว่าแกพูดเล่นว่า
แต่แกขู่ไว้ใช่ไหมว่าไม่ให้กิน
อืม
ไม่แกไม่ได้ขู่แกไม่ให้กิน
เอาจริงเหรอ
ให้กิน
แกนึกว่าพี่ยังไม่กินหรือเปล่า
ไม่
ช่วงนี้เจอแต่หนองๆเนาะ
พี่คนนั้นอะหนังเต็มเลยบอส แกไม่ได้แคะนาน
ลูกค้าเราเหรอ
ลูกค้าคนนั้นน่ะ คนที่ให้ทิปเมื่อกี้ ลูกค้าข้างบ้านบอสอะ
อ๋อ
หนังทั้งนั้น พอหนูแคะไปแบบจนหนังออกให้หมดอะแล้วแกเจ็บทีนี้แกไม่ได้แคะออกแกว่าพอแล้วได้ไหมอะเอาแค่ออกนิดเดียวพอวะ
หนังหนังแกเยอะใช่ไหม เดี๋ยวแกก็มาใหม่
ได้หนูก็บอกว่าไม่ได้ต้องเอาออกให้หมด
ลุงแกซื้อครีมไหม
แกว่าก่อนแกจะกลับ
ก่อนจะกลับ
โน่นนะแล้วก็จะซื้อเพราะว่าแก
เดี๋ยว แกจะหิ้วไปได้ไหมล่ะ
เพราะว่าแกบอกว่าแกจะกลับสิ้นเดือนหน้า
อ๋อ
แล้วก็สิ้นเดือนหน้านะเดี๋ยวแกจะมาต่อเล็บ
กลับบ้านใช่ไหม
ใช่ ตอนแรกแกบอกว่าถ้ารู้อย่างเงี้ยนะพี่ต่อเล็บไปเลยดีกว่าแก
อืม
รู้ว่านานใช่ไหมรู้ว่าแคะนาน
สิ้นเดือนหน้าก็วันที่หนึ่งนี้ใช่ไหม ไม่ใช่
เดือนหน้านู่น ที่เดือนสิงหานู่น
สิ้น ไปปิดวิทยุดิ
อืม
ปิดวิทยุให้หน่อย
อันนี้กิ่งใช้ของพี่หรือเปล่า
กิ่งใช้เอาขึ้นมาใช้อะค่ะแต่ว่า
อืม
ลองคีบคีบไปดูแล้วมัน
มันไม่ได้เรื่อง
อืม
เพราะมันไม่คมแล้วอันเนี้ย
กิ่งตัดไม่สามารถตัดได้เลยสักอัน
มันเป็นไกลของใครของมันเธอ พี่ยังใช้ไม่ได้เลย
ขนมตัวเองใช้ไม่ได้
ใช่ เดี๋ยวนี้ใช้สามอันนะ
หนูก็ใช้สามอันเดียวนี้ มีตัดหนังไอ้คมมันหนึ่งแล้วก็ตัดข้างเล็บแล้วก็คีบขึ้น คีบหนังขึ้นหน้าที่ไม่คมอ่ะ
อืม
แต่ถ้าเอาตัวที่คมๆคีบขึ้นอะขาด
เดี๋ยวนี้ใช้ทีสามอันสี่อันแล้วพี่
อะไรไม่เข้ามือก็เปลี่ยนนะ
ใช่
แต่ว่าไม่ควรตั้ง แบบนั้นนะบอส มันไม่น่ารัก
แบบไหน
ไปตั้งข้างกล่องใส่อันนั้นน่ะ
สั่งใส่บัตรนะ
อืมเสี่ยงมากเลยแป๊บนึงนะเอาหรือยัง
กดอย่างนี้เป็นไงบ้าง
เจ็บนิดหน่อยมีเจ็บตัว
เจ็บ เจ็บแผลหรือว่ายังมีอะไรอยู่
น่าจะเจ็บแผลผมว่า
อ่ะลองลองบีบดูว่ามันยังปวดปวดตุ๊บตุ๊บอยู่ไหม เบาลงไหม
ใช่ครับ น่าเจ็บแผล
เนี่ยเพราะว่าตรงเนี้ยมันเป็นแผลลึกที่ที่ตัวเองตัดไว้อ่ะ
งานยุ่ง
<laughs> นี่โอเค เนี่ยตัดตัดจนเนื้อปูดเลยเห็นไหมเนี่ย ตรงนี้ เนี่ยตัดลึก ประมาณเดี๋ยวสามสี่วันก็หาย ไม่มีปัญหา บีเอายาแก้อักเสบมาให้พี่หน่อย วันนั้นพี่ตัดอ่ะพี่ยัดไอ้สำลีไว้ตั้งหลายวันหายเลย <laughs> ยัดจนลืมอ่ะ แต่แต่กับลูกค้าจะบอกว่ากลับไปแล้วดึงออกนะคะ แต่กับตัวเอง
บอสเอียงขวดเลยนะ
<laughs> แต่กับตัวเองสามวัน อันนี้เป็นยาแก้อักเสบนะคะ
พี่บีทำอันนั้นให้หน่อยดี
ไม่พอ
ลูกค้าไม่ต้องดึงออกก็ได้ ปล่อยไปเลย แต่ถ้ารู้สึกว่าบีบแล้วมันไม่ค่อยเจ็บแล้วก็ค่อยเอาออกนะสำลี
ทำอะไร เสร็จแล้วก็มาทำ
โอเค เรียบร้อยค่ะ
ปิด